โดนอ่องปล้นเจ็บใจ
ของต้องดี
ปล้นโหด โอ้โหนี่ไง แทงแบบนี้
ลูกแรกที่ว่าเปลี่ยน
ไม่ได้เล่นนานมาก โอ้โห
โอ้โหมานะแรงๆอ่ะเดี๋ยวจะแทงให้ดู รอแป๊บ ไม่หรอกถ้าทำงานกับเราทำงานกับบางทีกับโทรศัพท์หน้าจอมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแล้วมันจะไปเร็ว เฮ้ยเข้าเป้านี่หว่า
ยังพอมีฝีมือ ตั้งแต่เล่นกับพี่ที่ผมสู้แทบทุกลูก
เฮ้ยบ้ามาเล่นตามได้ยังไง
เฮ้ยได้ผลนะ
หลาบางทีได้ผล
ตบหาตบหาชนะเฉยเลย ลูกชิงชมพูดำเลยสู้แม่ง จากเมื่อก่อนกันเนี่ย
โอ้โหเตะพอดี แต่ลงว่ะโทษที
โอ้โห
ไม่มันเป็นทรงสนุกจริง
โชคอะไร กล้าพูด โชคอะไรวะ ตรงนี้เหรอ
ทรงลูกง่ายแทงไม่ลง
โอ้โหระเบิดกองทำมาได้ดีด้วยนะเนี่ย
หลัง
แต่ไม่ลง ระเบิดออกมาดีด้วย หน้า หน้า
เราแทงไม่แรงก็ได้แต่เราอยากแทงแรง
หน้าใช้เล่นทั้งเกมใช่ไหมพี่
ใช่ใช้เล่นไม่ทุกลูกเลยแล้วเสียลงเลย เหมือนอะไรนะเทอร์รี่กริฟฟิธไอ้ใครไม่ใช่ใครนะที่ใช้เล็บทุกลูกอะไรนะ
ไหนแล้วจะให้ผมทำอะไรอ่ะ
กลางกลาง
พี่พูดไปเรื่อย
เวมันมา
ไม่เอาหลุมนู้นเลย ใกล้เคียงกว่าอีก
เขาเพิ่งมาจากบ้านหรือมาซ้อมที่บ้าน
โอ้โหปั่นไซส์มาครับ แม่เอ้ย น้ำหนักก็ได้แล้วนะ แม่ปาไป20 แต้ม โอ้โหยัดแค่เกือบสวยอ่ะ โอ้โหเกือบหล่อ
ถ่ายวิดีโออยู่ปะเนี่ย
ตาย
จะได้เอาละ บิวแม่งบอกพี่ว่ามัน
อะไรเหรอ
จะแขวนฟิล์มให้ด้วย
แขวนไปเถอะ เล่นไปก็เหนื่อย สู้ใครได้อะ ถ้วยมันเต็มที่ยังไม่เอา
ยุ่งแล้ว
เฮ้ยขอหน่อย
สองชุด เฮ้ยหัวไก่สวย
ได้ดำเลยอ่ะ โอ้ ทำไมมันไปโดน โอ้โหวางแบบนี้ทำได้ไงอ่ะพี่ โง่ที่หมาย ยิงไปหก
เอ้าจำเป็น
เอาละเว้ยให้อีกหนึ่งลูกมา
ไอ้หนึ่งชุดเลย
เฮ้ยเฉย
หนึ่งลูกหนึ่งลูกก่อน โอ้โห โอ้โหกะไม่ลงหรอก
กะหัว
ไม่กะไม่ลงหรอกเราเข้านุกไป ลงก็แก้นุก
เฮ้ย
นี่แหละแผนเรา
โอ้โห
ผมเป็นได้ห้า
ดูมันไหลให้
ได้ห้าแทนนะ
โอ้โหสี่นะ
ผมได้หนึ่งนะแค่ เตะน้ำตาลนิดนึง โดนอีกหนึ่งต่อด้วย
โอ้โห ทำไงดีวะเนี่ย เล่นเล่นไป
ให้เกือบลง
อย่างนี้เขาเรียกว่ามีดวงอะไร
โอ้โห
มันคือลูกประจำตัวเราต้องทำใจ
โอ้โหลอยทั้งตัวเลยครูเบาๆหน่อย
ได้บอกอีก
ไม่ไหวไม่ไหว พี่เช็คก็หาเรื่อง ไม่ตี โต๊ะ
เดี๋ยวเราจ่อ
ไม่เกี่ยวทีหลัง ดวงดีอีกเหรออย่าเพิ่ง โอ้โหเย็ดเสร็จ คอนโดอยู่แล้วหลังเหลืองไป โอ้โหเกือบเข้า เจอลูกฟุกไปสองที โอ้โห
นี่ แทงแรงมันต้องแทงอย่างนี้
แต่ต้องต่อผมนะลูกฟุกไม่เอา ผมสู้ได้หมดอะ
โอ้ยลูกฟุกไม่เอานี่เล่นด้วยไม่ได้แล้วนะ
ลูกฟุกห้ามไม่นับเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ลูกแดงลูกเข้าสนุก
ไม่ง่ายกว่าแดงไม่กี่เท่า
เข้าสนุกห้ามไม่นับ โอ้สนุกไปก่อนหนึ่งนี่เนียนๆไปก่อนหนึ่ง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยหาขาเข้าทุกหลังชมพูอีก อันนี้วางลูกง่ายๆอีกรอบนึง โอ๊ย แรงไปหน่อย แรงไปหน่อย ผิดเหลี่ยมไม่งั้นเข้าแล้ว
เอาธรรมชาติหรือไม่ธรรมชาติ
อ๋อไม่ธรรมชาติ มีให้เลือกอีกเออ
ไม่ธรรมชาติเนี่ยมันเลยมันลงหลุมนี้
เออเออ อะไรยังหวังลงอีก
หวังดิมันโหไปวิ่งได้อีกกี่ชิ้น
เอาละหมดโต๊ะ หมดโต๊ะแล้วโอ้โห แม่งเลย แปดอ้าวแต้มอ๋อนี่ไม่คายแล้วผมต้องสี่ลูก
เบิ้ลแล้ว ตามทรง
หายไป
เฮ้ยสวยว่ะ มันใช่
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่กระโดดนะ
โอ้โห ต้องลอง
ร้องเหอะลูกเนี้ยกลางรูเลย
นี่ ขาแม่งขาแม่งจะติดชิง ลงปากที่หาย โอ้โห
อยากได้คลิปว่ะแต่กลัวไม่หมดโต๊ะแม่งยากสักลูกเลยเนี่ยออกเต็มคิว
ไอ้ที่ถ้าดำนมแม่งอึ้งอ่ะ เอ้ยดำนมแม่งเอาไปเลยวะ
ดำลงที่ขอนะ ขอเสียงดังๆ
โอ้โหลง
โอ้โหแม่งเสียดาย